เจ้านายพาเหมียวไปเข้าห้องน้ำหน่อย เดี๋ยวก่อนเหมียวฉากนี้กำลังมัน เจ้านายมาเหมียวเหมียว อย่าคุยเวลาดูหนังสิลูก midori ลูกได้กลิ่นอะไรไหม เหมียวเหมียวเอง เหมียว ถ้าเธอปวดขนาดนี้ เธอไปเข้าห้องน้ำดีกว่าไหม เหมียวก็แค่ไม่อยากเข้าห้องน้ำคนเดียว แต่ก็คงต้องเข้าสินะ อึ๊บ ไม่ถึงอึ๊บเนี่ย สบายจัง เหมียวเสร็จหรือยังช่วยด้วย เหมียวเป็นอะไร เหมียวเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรเจ้านาย พวกเธอแย่แล้วล่ะ พวกเธอหลงเข้ามาในดงส้วมแห่งนี้ พวกเธอจะต้องซวย เจ้านาย อะไรอะ รู้สึกว่าเด็กคนนั้นเขาจะมาเตือนแล้วนะ ใช่แล้วที่นี่มันเป็นดงส้วม ดงส้วม แล้วเหมียวต้องทำยังไง มีทางเดียวที่เธอจะออกไปได้ ก็ไปตามทางเดิมนั่นแหละ อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดงส้วมแล้วค่ะ คือคนคุมส้วมแห่งนี้ นี่คือพลังสถานโลกัน เมื่อเจ้าได้เบ่งพลังตดออกมาแล้ว เจ้าก็ไม่สามารถกลับไปได้ เจ้านาย เหมียวขอโทษที่เหมียวตดแรงไปหน่อย เหมียวมันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ แต่ส้วมนี้มันดูดเราเข้ามาแล้ว ไม่เป็นไรนะเหมียว เราจะออกไปจากส้วมนี้ด้วยกัน เจ้านายเหมียวกลัวจังเลยนี่ยังไม่สุดเลยนะเนี่ย อะไรไม่สุด เจ้านายไปเหยียบหัวเขาทำไม ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่าเหยียบหัวฉันสิ ฉันก็กำลังหาทางออกอยู่เหมือนกัน อ่ะเจ้านาย เด็กคนนั้นเขาทำอะไรอยู่เหรอ ฟังจากเสียงไม่รู้เหรอเหมียว เหมียว ขอโทษนะเจ้านาย อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นแกนทิชชู่ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีทางออกแล้วไอ้หนูอย่ามาย้ำมา มอ เพราะเองแท้ๆทำให้ข้า คลี่ไม่ออกอ่ะเหมียวขอโทษ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox เช่นเคยยาฮู และตอนนี้นะคะ เหมียวซังก็ได้โดนพลังส้วมดูดเข้ามาในนี้ ที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกไปยังไงเนี่ยเหมียวซัง เหมียวขอโทษ เจ้านายนี่มาส้วมยักษ์ทะลุโลกัน และนี่คืออะไรก็ไม่รู้ หรือจะเป็นรูทวาร รูทวารอะไรเหมียว รูทวารแมวเป็นอย่างนี้เหรอ เหมียวไม่รู้ เหมียวก็ไม่เคยเห็นรูทวารตัวเองเหมือนกัน หรือเจ้านายเคยเห็นล่ะ จะบ้าเหรอเหมียว ใครจะไปเคย นั่นสินะ ใครจะไปมองเห็น เหมียว เราเลิกคุยกันเรื่องนี้เถอะนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในด่านส้วม ซึ่งก็มีพลังเด็กยักษ์นะคะ และตอนนี้ซีก็อยู่ รู้สึกจะเป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเป็ดหรือเปล่า อ่ะ ไม่น่าใช่ อุ๊ย มีเพื่อนอยู่ข้างหน้านะ เจ้านายไปทักเขาหน่อยสิ จะดีเหรอเหมียว ไปทักเขาหน่อยสิเขาน่าจะใจดีแล้วบอกทางออกเราได้นะสวัสดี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 มีอะไรหรือ มีอะไรหรืออยากจะบอกก็บอกมาเมียแง่เงาเจ้านายเหมียวว่าเราไม่ได้อะไรจากเขาหรอกเราไปกันเถอะสวัสดีสวัสดี ฉันก็ว่างั้นแหละเหมียวซังโอเคเราไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้ปีนอะไรหลากหลายมาเยอะแยะมากมาย เจ้านายไปทางไหนล่ะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะเจ้านายเขาชวนเราไปเล่นมาเล่นน้ำกันเร็วๆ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 เร็ว เหมียว จะไปเล่นเหรอ ก็ดีนะเจ้านายไปเลยดีกว่าเหมียวอยากเล่นน้ำฮะแมวอะไรชอบเล่นน้ำ แมวเหมียวซังไงทำไมเหรอปกติแมวเขาไม่เล่นน้ำกันเหรอ ก็ส่วนใหญ่นะเหมียว งั้นแสดงว่าเหมียวเป็นแมวที่พิเศษ แต่เจ้านายที่นี่มันดูใหญ่ๆนะ เจ้านายว้าวเจ้านายที่นี่มันไม่ใช่สระน้ำนี่นะเหมียวเธอเพิ่งรู้เหรอ ที่นี่มันไม่ใช่สระน้ำนะสิมันเป็นอ่างน้ำที่ล้นมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะโอ้โหตามันถลนออกมาด้วยมาเล่นกันเถอะเหมียวซัง เจ้านายรีบหนีจากตรงนี้เถอะไปเร็วให้ไวอ้าว เหมียวเหมียวเหมียวกลัวจังเลยไม่ต้องกลัวนะเหมียวซังจะพาไปปีนหลอดยาแชมพูยาสีฟันแปรงสีฟันหนีกันเถอะ ปีนดีๆนะเจ้านายอุ้ยเจ้านายอันนี้เหมือนที่ไอ้นี่เลยอะ ที่ขัดรองเท้า ใช่เหรอเหมียวซัง ไม่แน่ใจนะแต่เหมียวเคยไปเล่นไอ้ที่มันเป็นขนๆอย่างเงี้ยโอเคเหมียวมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะโอ้ยเด็กยักษ์มันยังไม่ตามราวีแล้วนะเนี่ย เอาไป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  ไปกันต่อเลยดีกว่าเอาสีอะไรดี อ่ะสีเหลืองโอเคสีน้ำเงินเจ้านายโอ้ เหมียวเก่งปะล่ะ เก่งทุก part โอ้นี่อะไรเนี่ยเจ้านายนี่มันน่าจะเป็นทิชชู่ยักษ์นะ เราต้องหนีจากที่แห่งนี้ให้ได้นะเหมียวซัง เจ้านายปีนดีๆนะระวังตกทิชชู่มันค่อนข้างจะบางเจ้านายอะโหลเจ้านายเจ้านายเจ้านายหายไปไหนเนี่ย เจ้านาย เจ้านายโดนทิชชู่กินไปแล้ว เหมียว ฉันยังไม่ตายฉันอยู่นี่อยู่ไหนอยู่นี่อยู่ไหนเราไม่เห็นเลย อยู่ไหนเจ้านายทิชชู่กินแย่อยู่นี่ไง เจ้านายแกล้งเหมียวเหรอ ทำไมเจ้านายเป็นเจ้านายอย่างนี้ โล่งโล่งโล่ง เจ้านาย เด็กคนนั้นเขาเป็นอะไรหรือ เหมียวฟังจากเสียงเธอไม่รู้หรอว่าเขาเป็นอะไร เหมียวคิดว่าเขาน่าจะท้องผูกนะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเราไปช่วยเขาไหมล่ะ เจ้านายจะช่วยเขายังไงเหรอ อ๋อก็ให้ยาถ่ายไง โอ้ยาถ่ายเลยเหรอเจ้านาย กินแล้วก็สบายนะลองดูไหมล่ะ ไม่เอาดีกว่าเหมียวว่าเรากินผักและผลไม้มันก็น่าจะช่วยได้นะโอเคเหมียวความรู้ดีมากต่อไป ก็คือด่านไต่ท่ออะไรสักอย่างเนี่ย ใจเย็นนะเจ้านาย มันน่าจะเป็นเหล็กดัดฟันนะโอ้โหจินตนาการล้ำลึก เจ้านายไต่ดีๆอย่ามัวแต่คุย โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ค่อยๆไต่ไปโอ้จะตกไหมเนี่ยอึ๊บ ทิชชู่เหมียวต่อไปโอ้โหรู้สึกได้เลยนะคะว่าด่านนี้เนี่ยมีแต่ทิชชู่มันคือมหากาพย์ของทิชชู่หรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะเจ้านายดูสิ นี่ก็ทิชชู่นั่นก็ทิชชู่แล้วก็ยังเจอไอ้สามสีนี้อีกใครรู้บ้างว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ตอนนี้ต้องเดาอย่างเดียวสีอะไรดีเหมียว ไปสีน้ำเงินเอ้ยถูกด้วยโอ้โหเจ้านายเก่งจัง เจ้านายมันมีถนนอยู่บนดาดฟ้าด้วยเหรอนี่ ไอเด็กยักษ์คนเมื่อกี้มันน่าจะสะสมของเล่นไว้นะ มันก็มีความเป็นไปได้นะเจ้านาย โอ้โหเจ้านายอุ้ยกระโดดกระโดดอึ๊บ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  ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนส้วมมรณะนะขอให้เธอโชคดีล่ะ ทางออกส้วมก็นั่นแหละไต่ไปนั่นแหละโชคดีโชคดี เจ้านายนั่นใครเหรอเจ้านายรู้จักเขามาก่อนหรือเปล่า เหมียวเราเพิ่งมาที่นี่กันจะรู้จักได้ยังไงเล่า นั่นนะสิเจ้านาย โอ้นั่นอะไรน่ะ มันน่าจะเป็น ซาลาเปารสสตรอเบอรี่แน่นอนเลยเจ้านายซาลาเปาอะไรมีหนวดยิบยับเหมียวว่ามันน่าจะเป็น เหมียวคิดไม่ออกมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะตัวที่มีหางยิบยับ โธ่แมวน้อยมันก็คือแมงกะพรุนไงจ๊ะทำเป็นไม่รู้ไปได้ไม่เป็นไรนะพี่ให้โอกาสน้องไปเกิดใหม่กระโดดลงไปซะแล้วสมองน้องจะบรรเจิดเอง เจ้านายเหมียวรู้แล้วมันคืออะไรอะไรล่ะเหมียวแมงกะพรุนโอ้โหเหมียวเป็นแมวที่ฉลาดล้ำลึกมากเลยเจ้านายตอนนี้เราเลิกคิดเรื่องแมงกะพรุนเถอะเจ้านายเห็นหัวลอยได้ไหม หัวที่มีแต่คอโอ้ยที่นี่มันอะไรกันเนี่ย ไปกันดีกว่าเจ้านายรีบๆไปจากที่นี่เถอะเหมียวอยากกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้านเราแล้ว ตอนนี้นะคะก็กระโดดข้ามแมงกะพรุนสีชมพูแต่รู้สึกว่าแมงกะพรุนอันนี้นะคะมันจะหน้าตาแปลกๆนะมันเหมือนจะสีหวานแหววแต่ก็ดูแล้วพิศวง วัวกินเจ้านายหนีมาเร็วโอ้จะหนีไปไหน สวัสดีฉันคือนกสีฟ้าฉันเป็นนกนิสัยดีมีคุณธรรมประจำใจโอ้โหวันนี้เราก็เจอเพื่อนด้วยนะคะรู้สึกว่าเราจะมาถึงจุดหมายแล้วยาฮู ยิปปี้ตอนนี้นะคะ ก็ถึงเรียบร้อยแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองนะ ขอให้เธอเดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปเข้าส้วมที่บ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็วันหลัง ก็เบาๆหน่อยละกันนะเหมียวซัง ยาฮูเหมียว ต่อไปนี้เธอเข้าในห้องน้ำเนี่ยเธอจะต้องเบาๆหน่อยนะ เหมียวขอโทษ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้กับเพื่อนที่เรารักได้ดูคลิปสนุกๆอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใคร ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่ซีทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะ อ้าวเหมียวซังมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหม เหมียวอยากขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่เพื่อนๆชอบเหมียว แล้วก็เหมียวอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนะ เอาไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อที่ว่าเหมียวจะได้เป็นที่รักของทุกคนเลย เหมียวอยากมีเพื่อนให้ครบหมื่นไวๆจัง ขอความร่วมมือเพื่อนๆช่วยกันด้วยนะ ถ้าคนติดตามครบ10,000เมื่อไหร่ เหมียวจะมาแก้ผ้าโชว์เลยฮะเหมียว จะดีเหรอ อ่ะเจ้านายลืมไปหรือเปล่า ว่าตอนนี้เหมียวก็ไม่ได้ใส่อะไรนะ เอ้าแล้วบอกเขาทำไมล่ะ เหมียวไม่รู้ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ที่ใดก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราสบายจังเลย